ทักทายค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูง่ายๆสไตล์ของเรานะคะ โดยการใช้หมึกเป็นส่วนประกอบหลัก ก็จะต้มน้ำแล้วก็ใส่ซุปก้อนคนอร์ลงไป ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ เอาละค่ะ จะใส่รสชาติหลักลงไปนะคะ ก็คือน้ำมะขามเปียกใส่ลงไปได้เลยค่ะ เราจะใส่สักประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อความเข้มข้นของรสชาติ จากนั้นก็เติมน้ำปลาลงไปค่ะ เพื่อนๆทานรสชาติไหนก็สามารถปรับได้นะคะ ชอบหวานก็ใส่น้ำตาล ชอบเปรี้ยวก็ใส่น้ำมะขามเปียก ชอบเค็มก็ใส่น้ำปลา แต่ทุกอย่างต้องอยู่ในความพอดิบพอดีนะคะ จากนั้นก็ใส่หมึกลงไปค่ะ รอจนหมึกเขาเดือดและสุก แล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ไปตักข้าวสวยมาสัก1ถ้วยนะคะ ราดด้วยน้ำซุปหมึก ตักหมึกลงไป ราดด้วยน้ำซุป เยอะๆ เหมือนกินกับข้าวต้มอะค่ะ แค่นี้เราก็ได้เมนูแล้ว1มื้อนะคะ ใครชอบรสชาติแบบไหนก็ทำตามสไตล์ของตัวเองได้ค่ะ หรือใครไม่ชอบแบบนี้จะแปลงเป็นวิธีอื่นก็ได้นะคะ เพื่อนๆ แล้วแต่สไตล์ของเรา ไปแล้วค่ะ ไปทานข้าวกันค่ะ บ๊ายบาย